ฮัลโหลทุกคนมาถึงฟุกุโอกะแล้วนะครับ มาถึงเย็นเลย เดี๋ยวผมรีวิวที่พักเลยที่พักค่อนข้างดีนะทุกคน มาเดี๋ยวเริ่มเลย ทุกคนปุ๊บอ่ะนี่เปิดเข้าห้องมา แกลกแกลกนี้ปุ๊บเปิดปุ๊บเจอนี่เลย เครื่องซักผ้า มีเครื่องซักผ้าให้ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอบได้ด้วยไหมในตัวคิดว่าอบได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วว่าที่ญี่ปุ่นจะซักแล้วอบเลยนะ เดี๋ยวแคทคงลองเพราะว่าแคทมันตามหาเครื่องซักผ้ามานานแล้ว อันนี้ในห้อง แล้วก็จะมีไมโครเวฟแล้วก็กาน้ำร้อน มีที่วางกระเป๋าให้ วางกระเป๋าเดินทางเรา baggage baggage ต่างๆ แล้วก็มีกระจกส่อง total look ตรงนี้ เดี๋ยวเข้ามาตรงเนี้ย ตอนแรกไม่รู้ว่าอะไร มันคือแบบที่แขวนกางเกงอะกางเกงยีนอะที่แขวนกางเกงขายาวแขวนตรงนี้ได้ เพราะว่ามันไม่มีตู้เสื้อผ้าให้
มันเป็นแขวนหรือรีดวะป๊ามันมี on off ด้วยอะมันรีดได้ด้วยอะใช่ไหม
เฮ้ย รีดเหรอ รีดเลย มันเป็นเตารีดอะดิ
เออมันคือคือเตารีดเว้ยทุกคน
เออ แจ๋ว มาต่อเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกราวแขวนทั้งหมด ไม่มีตู้เสื้อผ้านะอย่างที่ผมบอก แล้วก็ห้องมีแค่นี้เลย อันนี้ห้องน้ำอะห้องน้ำก็ยังไม่ได้ดู อ้าวแล้วเธอมาไงอะ
อ้าว ไปทางนู้นดีครับ
<laughs> ห้องน้ำมีแค่นี้แบบ มีอ่างล้างหน้าตรงนี้ ชักโครกตรงนี้ แล้วก็
ไดร์เป่าผม
อันนี้เล็ก
เฮ้ยเจอยี่ห้อนี้อีกแล้วอ่ะ
ๆ เออ
ดีอ่ะอันเนี้ย
น่าจะอ่านว่าอะไร
มันคือแบรนด์อะไรอ่ะ
โพล่า พูล่าอะไร โพล่าประมาณนี้
โรงแรมใช้ยี่ห้อนี้สองโรงแรมเลยอ่ะดีมาก
ดีมาก นี่อ่างจะเล็กกว่าที่ทราเวลลอด
ก็คือนั่งอ่ะไม่ไม่นอนแต่ลึกนะ
อืม อืม ลึก อ่าลึกใช้เวลาในการเติมเต็มน้ำอ่ะใช้เวลานาน
อืม
เดินมาอีกนิดนึงก็ถึงเตียงนอนแล้ว ก็ยังดีนะครับที่ยังพอมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่นั่ง ที่นั่ง
ที่นั่งเป็นโซฟาอย่างเงี้ยสองตัวแล้วก็โต๊ะตรงนี้ก็วางของกินคงกินข้าวเผื่อซื้อของมากินที่ที่ห้องนะครับ แล้วก็จะเป็นเตียง king size ตรงนี้แค่นั้นเลยแล้วก็มีทีวีให้ เครื่องฟอกอากาศมีอยู่อยู่แล้วทุกที่นะที่ญี่ปุ่น ประมาณนี้ชื่อที่พักว่าโตคิวสเตย์
โซคิว อืม
โตคิวสเตย์ฮากาตะนี่แหละ
เป็นโรงแรมใหญ่อยู่นะอยู่หลังอยู่หลัง station
ใช่ โรงแรมใหญ่โรงโรงแรมใหญ่ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมที่แบบนักท่องเที่ยวมาพักกันเยอะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ station พวกนักธุรกิจอะเขาจะมาพักที่นี่
เออ
แล้วก็มันเดินทางไปไหนสะดวกใกล้ใกล้ station สถานีรถไฟแล้วก็ที่สำคัญคือมันเดินมาได้เลย เดินมาประมาณห้าร้อยเมตร เออ ก็ถึงเลย โอเคทุกคนเดี๋ยว
มีชุดนอนให้เหมือนเดิมน่ารักเนาะโรงแรมที่ญี่ปุ่นชอบมีชุดนอนให้อ่ะ
ใช่ ดี ก็โอเค ถ้าวันนี้เดี๋ยวถ่ายอะไรที่มันน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้แต่เดี๋ยวขอแบบ refresh ตัวเองแล้วก็ออกไปหาอะไรกินกันนะครับทุกคนไป
โอ้เมืองมาฟุกุโอกะเหมือนกรุงเทพมากเลยอ่ะ
จริง พอฟุกุอะที่ลงมาแล้วสัมผัสได้อะเหมือนกรุงเทพมากทุกคนกลิ่นอายอะไรต่างๆเหมือนกรุงเทพมาก
เหมือนกรุงเทพมาก
มีรถเยอะกว่าโอซาก้ารถติดไปแล้วเรากำลังจะไปหาซูชิกินนะ มาที่ญี่ปุ่นอ่ะ ยังไม่ได้กินซูชิแบบจริงๆจังๆเลยได้ละ เราจะมากิน
กินแบบ ญี่ปุ่น
เออ ไง ดีเหรอหรือฉุน ดีหรือฉุน
ดีมาก
ดีเหรอ อันนี้จะเป็นเหมือนกับออเดิร์ฟ ที่สั่ง
ออเดอร์ที่มากับไฮบอล
highball วันนี้มากิน highball อีกแล้วเป็นเลมอน highball จริงๆ กับของแคทเป็นชาเขียว
เพิ่งเจอร้านแรกว่าเป็นชาเขียวไฮบอล
เออ เออรสชาติก็คือแบบอันเนี้ยเป็นเลมอนเลยเหมือนบีบมะนาวลงไปอ่ะ อันนี้เป็นแบบมะนาวเลยอะมะนาวแล้วก็แบบกับเหล้าอ่ะ
อันนี้ก็คือชาเขียวกับเหล้า
อืม แล้วก็มีนี่เป็น
ออเดิร์ฟ
เป็นออเดิร์ฟ appetizer
แต่ก็คือแซลมอนแบบบดอะ
อร่อย จริงแซลมอนบด
แล้วก็ใส่ซอสอะไรสักอย่างให้มันเผ็ดๆกับต้นหอม
อร่อย ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้า เจ อาร์ ฮากาตะ City หรือว่าหน้าหน้าตัวฮากาตะ station นะครับ ก็ตอนนี้มันเป็นเทศกาลของคริสต์มาส ตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาจนแบบน่าจะถึงสิ้นปีเลยอ่ะเขาจะจัดเหมือนมีต้นคริสต์มาสจัดไฟหน้า station ตรงนี้ กินไวน์ร้อนไหม
ได้
ลองดู โอเค หวาน หวานนำ อ่ะ ลอง
คำถามคือเอาแก้วกลับยังไง
คนความอยากรู้อยากเห็นไม่เข้าใครออกใคร เขาต่อคิวอยู่หน้าจอ มอนิเตอร์
นี่ไง
แอล อี ดีใหญ่ๆ
ใช่ไหม
นี่
เรามาเจอกันนี่
แล้วคน แล้วคนก็จะถ่ายรูปตัวเอง มันเป็นอะไรที่ คิมิโนโตะ มากๆ อ้ายบาย ทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ตลกที่สุดในชีวิตผม แล้วทุกคนก็มองผม <laughs> นี่คือสิ่งที่ตลกที่สุดในชีวิตละ
ครั้งแรกเกิดขึ้นที่นี่
ครั้งแรกเกิดขึ้นที่ฮากาตะ
กูไปต่อคิวทำอะไรก็โง่ก็ไม่รู้
<laughs> นะครับทุกคนวันนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ต่อวันสุดท้ายที่ญี่ปุ่นนะครับ Morning ครับทุกคนวันสุดท้ายที่ญี่ปุ่นแล้ว ซึ่งแผนวันนี้นะครับวันสุดท้ายที่แรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปวัดนันโซอิน จะเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปแบบปางนอนใหญ่ๆ น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณแบบสามสิบกว่านาทีได้ จากตัวฮากาตะนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราลงสถานีคิโดนันโซอินเรียบร้อยนะครับ ออกมาเนี่ยก็จะเจอคุณลุงท่านหนึ่งที่จะคอยบอกทางไปวัดนันโซอิน แต่ว่าอันนี้เป็นแชร์ความรู้นิดนึง คือตอนผมมาที่ฮากาตะที่เราเข้ามาบนแบบชานชาลาเข้ามา gate อ่ะ คือเราใช้การ์ดเออเป็นวีซ่าแตะเข้ามา
อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่เมืองเนี้ยมันเป็นเมืองที่แบบเอ่อ
อืม
local หรือว่าเอาง่ายๆว่าเป็นเมืองแบบอยู่นอกเมืองต่างจังหวัดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ยมันเอาออกแต่ออกไม่ได้
แต่ออกไม่ได้
ก็เลยต้องใช้เงินสด บางทีแบบบัตรอะมันอาจจะใช้ไม่ได้ ยิ่งออกมานอกเมืองอะควรพกเงินสดประมาณนึงนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้า station ซึ่งมันสวยมากๆนะครับทุกคน
คือลงให้แผนที่มา
นี่เขาให้แผนที่มา คุณลุงที่อยู่หน้า station คุณป้าร้องเพลงให้ฟังด้วย
だから、
<laughs> ไซโก้ คุณป้าแนะนำให้ใส่ชุดยูกาตะ <laughs> ญี่ปุ่นล้วนเลย
คุณป้าอยากพาเที่ยวแต่ว่าคุณป้าพูดภาษาญี่ปุ่นล้วนกับคุณ
จริง
ล้วน
มาแดนดูมิวสิกถึงแล้วทุกคน นี่ขึ้นมาข้างบนสุดแล้ว ก็จะเจอจุดไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นพระพุทธรูปปางนอนแนว ใหญ่ๆอย่างนี้ หนาวมาก พอขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วมันสูง ยิ่งสูงยิ่งหนาว เออ ทุกคนครับ ก็พอขึ้นมาตรงนี้จะเป็นใต้พระบาทของพระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เขาจะมาอ่าขอพรโดยการลูบพระบาทแล้วก็อธิษฐานนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าวัดนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเนาะ เพราะว่าเหมือนหลวงพ่อที่ที่ถูกหวยเนี่ยร้อยกว่าล้านเยน พอเขาถูกปุ๊บเขาก็เลยเอาเงินเนี่ยมาสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะครับผม ก็เรื่องโชคลาภเนี่ยเด่นเลย แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเรื่องของความมั่นคงอุดมสมบูรณ์หรือว่าเรื่องของความสำเร็จอะไรเงี้ยเราก็ขอไปด้วยนะ เราขอพรกัน
ขอให้มีลาภลอยเยอะๆ ขอให้มีเงินล้านลอยมา การงานการเงินดีๆ ผู้ โอ้จะได้มาเที่ยวญี่ปุ่นไหม
ทุกคนครับตอนวันที่ผมมาวันนี้นะคนไทยเยอะมากนะครับมาวัดนี้คาดว่าคนไทยมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมาขอโชคลาภเยอะนะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ใครมาฟุกุโอกะก็อยากให้ลองมาขอพรแล้วก็มาไหว้พระที่นี่นะครับ มาเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปที่อื่นต่อนะครับตอนนี้ประเด็นสำคัญคือไม่มีเงินสดแล้วแล้วก็กลัวขึ้นรถไฟกลับไม่ได้
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เราแย่แล้วก็คือถามกับคนแบบท้องถิ่นที่นี่ตามร้านค้าเขาบอกว่าที่นี่ไม่มี เอ ที เอ็ม ถ้ามี เอ ที เอ็ม ก็คือนู่นเลยฮากาตะ <laughs> เงินสดไม่พอจะกลับยังไงวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวลองไปถามคุณลุงก่อนว่ามันจะเท่าไหร่ Everybody เราได้เข้ามาที่สถานีของ nanzoin แล้วเพราะว่าคุณลุงให้ใบอันนี้มา
เขาจะให้วันนี้มา
แค่นี้เลย แค่นี้เลยผมบอกว่าผมมีเงินสดไม่พอก็คือใช้แบบว่าใช้แอปแปลให้เขาอ่านนะเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ใช่ เมื่อกี้
ลุงมาตามปะวะลุงขึ้นมาแล้วใช่ลุงวะเนี่ย
เออไม่รู้
ลุงเขามองหาเราหรือเปล่าวะล่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นที่ฮากาตะอีกทีว่าเราจะออกยังไงครับผมเดี๋ยวรอรถไฟสักครู่หนึ่งอ่าตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่ย่านเอ่อ
กิโอง
กิออน
กิอง
กิออน
กิอง
ซึ่งเราจะมากินเอ่อเป็นเหมือนแบบข้าวปั้นเบอร์เกอร์อะครับทุกคนที่อยู่ในย่านนี้ก็การเดินทางก็คือมาจากฮากาตะนั่ง subway Airport Line นะครับมาที่กิออนนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง
กิองสถานีเดียว
นาทีนี่เองสถานีเดียวใช่สถานีเดียวครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปร้านข้าวปั้นเบอร์เกอร์ของเราซึ่งย่านนี้ครับมันจะเป็นย่านแบบโอทาวน์นะทุกคนป้ายมันติดไว้ว่าแบบน่าจะมีพวกสถาปัตยกรรมพวกบ้านเมืองเก่าๆของของที่นี่นะครับไหนดูดิ
มันจะสามารถกินยังไงอ่ะมันใหญ่มากอ่ะ
มีสาหร่ายห่อแล้วก็ข้าวข้าวปั้นแล้วก็จะมีตัวทงคัตสึชีสแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแฮมตบด้วยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นไข่หวานของเขาเป็นแบบเมนู standard ซึ่งมันจะเป็นอันเล็กๆอย่างนี้
ดูดิดูขนาดดิสองเท่า
เพราะว่าอิ่มนะ
เออ
เอออร่อยมันกลมกล่อมมากเอออร่อยจริงอยากให้ลองนะทุกคน
เขาให้ตักแบบนี้ต้องนี่จะได้ไม่เปื้อนมือ
เอาเหรอแล้วไม่บอกป๋า เป็นไง
อืม อร่อยว่ะ มันเป็นแบบ
อืม
อุ๊แล้วต่อยขึ้นมาทางจมูกมาก
โหจะกัดยังไงให้มัน อืม
อร่อยมากอะ
ไม่รู้แล้วอร่อยมาก ใครมาฟุกุโอกะอย่าลืมมาแวะร้านนี้อันนี้ห้ามพลาดเลยอันนี้แนะนำเลย
เอออะไรห้ามพลาดจริง
แนะนำอีกแล้วแต่จริงๆอันนี้ดีมากโอเคทุกคนขอกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรีบทำเวลาจะได้ไปเดินที่อื่นด้วยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวชิมชาให้ อันนี้ชา ไม่มีหวานจืดโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ย่านเทนจินนะครับซึ่งย่านเทนจินเนี่ยจะเต็มไปด้วยแหล่งช้อปปิ้งแฟชั่นอ่าซื้อของอะไรต่างๆเพราะวันนี้วันสุดท้ายแล้วไปเทนจินกันทุกคนอ๋อที่เทนจินครับตอนนี้เขามีจัดคริสต์มาสตรงตลาดเทนจินด้วยซึ่งเขาจะจัดเหมือนตัวไอ้หน้า เจ อาร์ ฮากาตะอะไรจะเป็น feel นั้นเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับที่อ่าเทนจิน market คริสต์มาสนะครับผมไป เราจะมากินราเมนข้อสอบกันมาถึงที่แล้วต้องกินแบบ original เพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดฟุกุโอกะน่าจะเป็นแบบว่าต้นแบบของตัวราเมนนะทุกคน กดตู้เสร็จนะครับเราก็จะได้อันนี้ออกมา เป็นเหมือนตั๋วเป็น ticket เอาไว้ให้ก่อนเข้าร้านนะครับว่าเราเลือกเมนูอะไรไป
それでは少々お待ちくださいませ。失礼いたします。
อร่อยมาก อร่อยโคตร ทุกคนย่านเทนจินย่านเทนจินเนี่ยเหมือนกับ
สยาม
สยามสแควร์อารมณ์ประมาณนั้นห้างๆเยอะๆติดๆกันอ่ะแล้วก็แบบเหมือนวัยรุ่นเดินอ่ะเออมีความเป็นแบบเหมือนกรุงเทพสูงมาก
เหมือนเลย เป็นซอยๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เขามาเดินกันตรงเนี้ยจะมีแบบแบรนด์เนมเว้ยในตึกเนี้ย
เออ
เอาว่าแต่ยะ
อิวาตายะ
อืม
เอาจริงๆตรงนี้ก็แบบว่าช้อปปิ้งหมดเนื้อหมดตัวได้นะ
<laughs> เรียกว่าเป็นหนี้เป็นสินเลยดีกว่า
เออ ถึงแล้วนะครับเทนจินคริสต์มาสมาร์เก็ตนะครับก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่จัดเทศกาลเกี่ยวกับคริสต์มาสในฟุกุโอกะนะครับก็อยู่ตรงย่านเทนจินนี่แหละ
เย้
เมื่อวันเมื่อวานเราไปที่ เจ อาร์ อันนั้นเขาก็จัดเป็นหน้าร้านมีร้านเบียร์อันนี้ก็จะอารมณ์คล้ายๆกันเดี๋ยวไปเราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
เออมาแล้วนะนะนะ
วันนี้เย็นโคตร จริงๆ สิบ องศามันไม่เท่าไหร่นะ เราผ่าน แปด เก้า แบบ เจ็ด หก มาหมดแล้ว แต่ลมแม่งแรง เดี๋ยวขึ้นภาพ insert ให้ตามธรรมเนียมยูทูบเบอร์
อืม
อร่อย
ชิมก่อนครับ อืมอร่อยอร่อยอีกแล้ว
ซอสหม่าล่า
อร่อย รู้ได้ไง
ไม่รู้เดาเอา
อุ้ย
โอเค
โอ้ยทำอะไรก็ไม่รู้
โอเค ตอนนี้เราวับมาที่ย่าน street food ที่อยู่ในฟุกุโอกะก็คือที่นี่เขาเรียกว่า yatai นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นแหล่งเอ่อขาย street food ซึ่งย่านเนี้ยใครที่มาฟุกุโอกะเนี่ยเขาก็จะรู้ดีว่า yatai เนี่ยต้องเป็นอีกหนึ่งที่ต้องมาเช็คอิน โอเค แคทไปรออยู่ที่ร้านแล้วเดี๋ยว สั่งอะไรอ่ะ เราสั่งเป็นเซตบาร์บีคิวแล้วก็เมนไทโกะย่าง
อันนี้ต้องเป็นเครื่องในวัวแน่นอน
ใช่
อ่ะลองจิ้มที่เขาบอกว่าเป็นซีฟู้ดว่างั้น
อืม
อืม
เนี่ย
ซีฟู้ดเค็มจริง <laughs> แบบที่เขาบอกเลย
<laughs>
เอาเธอไม่ต้องจิ้มเลยดีกว่า
อ่าอืม
ก็ก็ไอ้นี่ไงแบบเมนไทโกะ
ไม่ต้องจิ้มก็เค็มอยู่แล้วนะ
เธอก่อนเลยหน่วยกล้าตาย
อืม อร่อยไก่อ่ะ
จิ้มมัสตาร์ดดีกว่า
อืม
อืม
จิ้มมัสตาร์ดก็โอเค
อืมต้นหอมญี่ปุ่นอืมมัสตาร์ดมันเหมือนแบบมีวาซาบิ
เออ ไฮบอล
อืมอืมเค็ม
ไฮบอล everyday หวังว่าผมจะได้กลับมาทำคลิปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมา Walk in Japan ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมได้กลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันดีเหลือเกินครับทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปของ iJeff นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีครับ